สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดกับ Coach Mayté ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทาย Coach Mayté มาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการทำธุรกิจของคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าทำเยอะแต่ก็ยังไม่สำเร็จ อ่า มีใครในที่นี้บ้างคะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำเยอะมากๆเลย แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีค่ะ คุณโชคดีมากๆแล้วนะคะที่เลยมาเจอกับไลฟ์ของ Coach Mayté นะคะ อ่า แม้ว่าคุณจะทำเยอะ แต่คุณยังรู้สึกว่าตัวคุณนั้นยังห่างไกลความสำเร็จ และคุณก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยทุ่มเทมากๆเลย แต่ทำไมลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจฉันสักที หรือคุณรู้สึกว่าทำไมลูกค้ายังไม่เข้าใจคุณ อ่า หรือบางคนอาจที่จะกำลังคิดจะยอมแพ้แล้วด้วยซ้ำ อ่า ใจเย็นนะคะ ช้าก่อนค่ะ คุณโชคดีแล้วค่ะ ที่วันนี้คุณได้มาเจอไลฟ์นี้ จักรวาลส่งให้คุณได้มาเจอเมเต้นะคะ ฉะนั้นอย่ายอมแพ้ค่ะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้ร่วงรู้วิธีการและทำให้คุณนั้นกลับมาฮึดขึ้นสู้ได้อีกครั้งค่ะ อ่า โอเคนะคะ อยู่ด้วยกันต่อจนจบไลฟ์นะคะ แล้วคุณนะคะจะกลับมาฮึดกลับมามีพลังอย่างแน่นอนค่ะ อ่า Coach Mayté นะคะ เข้าใจคุณมากดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเมเต้เนี่ยเคยอยู่จุดนั้นมาก่อน อ่า เมเต้เคยเป็นเหมือนคุณมาก่อนเลยนะคะ เคยเหนื่อย แล้วก็เคยสงสัยด้วยซ้ำว่าฉันจะต้องทำอะไรอีกนะ ฉันถึงจะสำเร็จสักที อ่า เมเต้เคยค่ะ เคยถามตัวเองแบบนี้ว่าจะต้องทำอะไรอีก เพื่อเมเต้จะได้สำเร็จสักที แล้ววันนี้ถ้าคุณถามตัวเองแบบนี้อยู่ คุณโชคดีแล้วนะคะ ที่ได้มาเจอไลฟ์ไลฟ์นี้ และไม่มีอะไรบังเอิญในโลกนี้ค่ะ นี่แหละจักรวาลกำลังทำให้คุณนั้นเหนี่ยวนำได้มาเจอกับเมเต้ และทำให้คุณนั้นได้ปลดล็อกจากสิ่งนี้ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ล่วงรู้ว่าคุณจะไปต่อกับเหตุการณ์นี้อย่างไรอ่า โอเคนะคะ และจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เมเต้นะคะ หยุดที่จะวิ่งแล้วค่ะ แล้วเมเต้ก็หันกลับมาตั้งใจที่จะเปลี่ยนพลังภายในจากข้างในตัวเมเต้เองค่ะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตเมเต้เลย และคุณก็สามารถเริ่มต้นจากจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะ โค้ชนะคะจะพาคุณไปฟังเรื่องจริงของนักธุรกิจที่ใช้พลังของจักรวาลค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้า แล้วก็ดึงดูดความสำเร็จ อ่า มันไม่ใช่เรื่องลึกลับเลยนะคะ แต่มันคือกฎธรรมชาติของพลังงานที่ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล่วงรู้ถึงกฎธรรมชาติของพลังงานที่ทุกคนนั้นก็สามารถเข้าถึงได้ ใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากรู้หรือพิมพ์เลขห้าห้าห้ามาค่ะ อ่ะ พิมพ์เลขห้าห้าห้ามาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ และเพราะอะไรคะ เพราะ จักรวาลค่ะ นี่ ก่อนที่จะเล่าเนี่ย ต้องให้คุณได้รู้สึกตื่นเต้นก่อนนะคะ เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าจักรวาลเนี่ย เขาไม่เคยตอบสนองแค่การกระทำค่ะ แต่จักรวาลเนี่ยเขาตอบสนองพลังงานที่คุณนั้นปล่อยออกไปต่างหากค่ะ อ่า วันนี้คุณได้รู้กฎธรรมชาติของพลังงานแล้วนะคะ ว่าพลังงานเนี่ยเขาไม่ได้ตอบสนองต่อการกระทำ แต่เขาตอบสนองต่อพลังงานที่คุณนั้นปล่อยออกไปค่ะ อ่า คุณเคยไหมคะ บางคนเคยไหมคะ ที่ไม่ได้พูดอะไรเยอะเลย แต่แค่คุณเห็นคนเดินเข้ามา คุณก็รู้สึกอยากจะฟังเขาคนนี้ อยากจะซื้อของของเขาคนนี้ อยากจะติดตามเขาคนคนนี้ทันที มีใครที่เป็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกแบบนี้บ้างคะ มีใครบ้างคะที่เป็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกแบบนี้เหมือนที่เมเต้บอก อ่า เรามาฟังกันต่อไปนะคะ เรามาไขความลับกันต่อไป นี่แหละค่ะ เขากำลังส่งพลังงานบางอย่างออกมาให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ และสิ่งนี้มันก็ตรงกับความต้องการของคุณนั่นเอง อ่า และนี่ค่ะ คือกฎธรรมชาติของพลังงานเลยนะคะ อ่า ฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคุณเจอเขาคนนี้แล้วคุณรู้สึกอยากฟังเขา คุณอยากซื้อของของเขา และคุณก็อยากจะติดตามเขาทันที นั่นแหละค่ะ เขาผู้นั้นกำลังส่งพลังงานบางอย่างออกมาที่มันตรงกับความต้องการของคุณนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ โค้ชนะคะจะพาคุณนั้นไปรู้จักกับสามพลังงานค่ะ ที่ทำให้คุณนั้นกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้า แล้วก็ดึงดูดความสำเร็จ แล้วก็ดึงดูดเงินอย่างเป็นธรรมชาติเลย ใครอยากได้อีกบ้างเคล็ดลับดีๆแบบนี้ พิมพ์เลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาค่ะ พิมพ์มาให้ Coach Mayté หน่อยค่ะ โอเคนะคะ Coach Mayté ขอค่าหน่วยกิตในการพิมพ์มีปฏิสัมพันธ์เข้ามาให้เมเต้หน่อยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะพาคุณไปรู้จักกับสามพลังจักรวาลที่ทำให้คุณนั้นกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้า ดึงดูดความสำเร็จ และก็ดึงดูดเงินได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะ อ่า ใครพร้อมพิมพ์แป ด แปด แปด มานะคะอ่ะไปกันค่ะ ข้อแรกนะคะ พลังที่หนึ่งค่ะ พลังแห่งความเชื่อ เคสนี้นะคะ เป็นเจ้าของคลินิกเล็กๆคนหนึ่งค่ะ เป็นลูกศิษย์เมเต้เอง เมเต้ได้นำเรื่องนี้มาเล่านะคะ เพื่อให้คุณนั้นได้เห็นภาพชัดๆนะคะ เคสนี้เป็นลูกศิษย์เมเต้เป็นเจ้าของคลินิกเล็กๆคนหนึ่งค่ะ เขานั้นไม่มีงบโปรโมท แล้วก็ไม่มีฐานลูกค้าเลย แต่สิ่งที่เขาทำนั่นก็คือทุกเช้านะคะ เขาตั้งจิตว่าเขารู้สึกขอบคุณจักรวาลที่ส่งลูกค้าที่ให้ ที่ลูกค้าเนี่ยที่เขาได้รับจากการที่จักรวาลส่งมาเนี่ยเป็นลูกค้าที่ใช่ และเขาขอบคุณจักรวาลที่จักรวาลได้ส่งลูกค้าที่ใช่คนนี้มาให้เขาในวันนี้อ่าและนี่ค่ะคือสิ่งที่เมเต้นั้นได้บอกและก็สอนกับเขาคนนี้นะคะ และเขาก็นำไปปฏิบัติทุกๆเช้าหลังจากเขาตื่นนอนมา เขาจะกล่าวขอบคุณจักรวาลในทุกเช้าเลย เขาขอบคุณจักรวาลที่ส่งลูกค้าที่ใช่ให้กับฉันในวันนี้ เขากล่าวความรู้สึกขอบคุณด้วยความเชื่อมั่น และเขารู้สึกว่าตัวเขานั้นมีคุณค่า และใครที่ต้องการจะรู้สึกแบบนี้นะคะ คุณสามารถทำแบบลูกศิษย์ท่านนี้ได้เลยค่ะ คุณเชื่อไหมว่าหลังจากที่ลูกศิษย์ท่านนี้ได้ทำตามที่เมเต้บอกไป ผ่านไปเพียงแค่สองเดือนค่ะทุกคน กลายเป็นว่าทุกอย่างที่เขาคนนี้ทำนั้น เขากลายเป็นว่าคลินิกของเขานั้นอยู่ๆก็มีลูกค้าเต็มคิวแน่นที่สุดทุกวันในย่านนั้นเลยค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่ามีคู่แข่งมากมายเลย แต่กลายเป็นว่าลูกศิษย์ของเมเต้คนนี้ค่ะ สามารถดึงดูดลูกค้าเข้ามาในคลินิกของเขาได้ที่ได้มากที่สุดในย่านแห่งนั้น และเขานะคะทำแบบนี้คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากพลังของความเชื่อของเขาค่ะ พลังของความเชื่อที่ทำให้ตัวเขานั้นไม่ลังเล แล้วก็ไม่สั่นไหว ไม่ลังเล แล้วก็ไม่สั่นไหว ลูกค้าเขาถึงรู้สึกถึงพลังงานของความมั่นคงที่เขานั้นส่งออกไปได้ทันทีค่ะ คุณเห็นไหมคะว่านี่แหละค่ะคือกฎธรรมชาติของพลังงาน ฉะนั้นเจ้าของคลินิกลูกศิษย์เมเต้คนนี้เขารู้สึกมั่นใจ แล้วก็รู้สึกเชื่อมั่น และรู้สึกมั่นคงของพลังงานที่เขานั้นเชื่ออย่างสุดหัวใจ เขาส่งคลื่นความถี่นี้ออกไปยังจักรวาลค่ะ และลูกค้าต่างๆเหล่านั้นก็รับคลื่นความถี่นี้ และก็เดินเข้ามาหาเขาเองด้วยคลื่นความถี่ที่มันถูกจับคู่แล้วก็แมทชิ่งกัน ฉะนั้นวันนี้นะคะเมเต้อยากให้คุณเห็นภาพการทำงานของกฎธรรมชาติของพลังงานค่ะ ฉะนั้นเมื่อคุณนะคะปล่อยคลื่นพลังงานแบบไหนออกไป สิ่งที่คุณได้รับจักรวาลก็จะตอบสนองคุณเช่นนั้นเช่นเดียวกันค่ะ โอเคนะคะอ่าไปกันต่อค่ะ พลังที่สองนั่นก็คือพลังของการให้ออกไปก่อนค่ะ เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์สุขภาพท่านหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์เมเต้เขาเปลี่ยนจากการที่เขานั้นโพสต์ขายของทุกวัน เขาเปลี่ยนมาทำคลิปให้ความรู้เล็กๆน้อยๆในทุกๆวัน เหมือนที่เมเต้เองก็ทำอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เมเต้ก็บอกให้ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะทำแบบเมเต้เลยอ่าจากการที่เปลี่ยนจากการโพสต์ขายโพสต์ขายเอาแต่ขายขายขายอย่างเดียวค่ะเปลี่ยนมาให้ความรู้ เก็บความรู้อะไรก็ได้ค่ะเล็กๆน้อยๆให้คุณทำแบบนี้ โดยการที่คุณนั้นเชื่อมต่อกับพลังแห่งการให้ออกไปก่อนค่ะอ่าคุณเห็นไหมคะ เมื่อคุณนั้นทำแบบนี้เหมือนที่ลูกศิษย์ท่านนี้ทำนะคะ ลูกศิษย์ท่านนี้บอกเลยค่ะว่าเขานะคะเลิกขายของแค่ให้พลังกับคนดูค่ะ เขากลับมาให้สิ่งนี้ กลับมาให้พลังกับคนที่ดูคลิปของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือมีคนแชร์ แล้วก็มีคนบอกต่อ ลูกค้าเริ่มจะรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนเขา โดยที่ลูกค้านั้นก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ ว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ๆก็อยากจะสนับสนุนคนคนนี้ขึ้นมาเอง และนี่ค่ะ คือพลังของการให้ออกไปก่อนอย่างบริสุทธิ์ใจ จักรวาลเขาจะตอบสนองทุกคลื่นพลังงานออกจากหัวใจของเราอย่างจริงๆค่ะ ฉะนั้นวันนี้คุณเห็นแล้วนะคะว่าพลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกฎธรรมชาติของพลังงานนั้น มันมีผลต่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเลย และวันนี้นะคะคุณลองฝึกตรงนี้ค่ะ กลับมาให้ออกไปก่อนค่ะ เมื่อเกิดการให้ออกไปทุกอย่างแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับมันเองนะคะ โอเคนะคะ ไปกันต่อพลังที่สามค่ะ นั่นก็คือพลังของการจินตนาการแบบที่คุณนั้นรู้สึกจริงๆ อ่า โอเคนะคะ พลังแบบที่คุณนั้นจินตนาการแล้วคุณก็รู้สึกจริงๆค่ะอ่า โค้ชมีเคสนักธุรกิจออนไลน์คนหนึ่งเช่นกันค่ะ ลูกศิษย์ท่านนี้เขาใช้เวลาแค่ ห้า นาทีทุกคืน ก่อนที่เขาจะหลับตานอน เขาจินตนาการค่ะว่าแชทลูกค้าเนี่ยเด้งเข้ามาหาเขา และเขาก็ตอบด้วยความรักตอบด้วยความเข้าใจลูกค้าจริงๆค่ะ และเขาก็เห็นหน้าตัวเขาเองเนี่ยยิ้มหลังจากที่เห็นยอดโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเขาค่ะทุกคน คุณเห็นไหมคะ นี่คือพลังงานค่ะ พลังงานที่ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ ส่งออกไป ตอบออกไปด้วยพื้นฐานของความรักและความเข้าใจ แล้วก็สำนึกรู้คุณขอบคุณ แล้วก็เห็นหน้าตัวเองนั้นยิ้มรับเงิน หลังจากที่มียอดเงินโอนเข้าบัญชีของเขาค่ะ อ่า คุณเห็นพลังงานนี้ไหมคะ และลูกศิษย์ท่านนี้บอกเลยค่ะว่า ตัวเขานั้นอยู่ในพลังของคนที่สำเร็จแล้วนะ เขาอยู่ในพลังของคนที่สำเร็จแล้ว และเขาก็เข้าถึงความรู้สึกนั้นอย่างชัดเจนค่ะ แบบที่เขานั้นรู้ด้วยว่าแม้ว่าความจริงนั้นจะยังไม่เกิด แต่เขาเชื่อมั่นแล้วก็ไม่สั่นคลอน เขาเชื่อมั่นอย่างเต็มอกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเชื่ออย่างแรงกล้าปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเขาก็อยู่ในโหมดของคนที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า โอเคนะคะ และคุณเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นค่ะ เขาลูกศิษย์ท่านนี้ปิดยอดขายได้ถึงหกหลักโดยที่ไม่มีการยิงแอดใดๆเลยค่ะลูกค้า และนี่คือพลังของสนามพลังงานที่สื่อสารกับจักรวาลค่ะ ฉะนั้นพลังของสนามพลังงานที่รายล้อมอยู่รอบตัวเรานั้น มันสามารถสื่อสารกับจักรวาลได้ดีกว่าคำพูดใดๆ หรือได้ดีกว่าโพสต์ใดๆ ฉะนั้นวันนี้เมื่อคุณรู้ความจริงเช่นนี้แล้ว แล้วคุณเองล่ะคะ คุณเองอยากที่จะเริ่มเปลี่ยนพลังข้างในของตัวคุณเองบ้างแล้วหรือยัง เพราะว่าความสำเร็จในธุรกิจของคุณนั้นไม่ได้เริ่มจากโพสต์เยอะๆเลย แต่คุณรู้แล้วนะคะว่าทุกอย่างนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เร็ว และคุณก็สามารถเรียนรู้สิ่งนี้เพิ่มได้จากเพจ Coach Mayté ค่ะ ฉะนั้นมันเริ่มจากพลังข้างในที่คุณกลับมาปลุกสิ่งนี้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้คุณรู้แล้วนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเกิดจากพลังงานที่เกิดจากพลังที่มันมีอยู่แล้วภายในตัวคุณ และมันก็เกิดสนามพลังงานที่มันลายล้อมอยู่รอบตัวคุณนั้นมันสั่นคลื่นความถี่แบบไหนออกไป และมันก็จะตอบสนองกลับคืนมาให้กับคุณในรูปแบบเช่นนั้น เช่นเดียวกัน กฎของมันเที่ยงตรงเสมอเลยนะคะอ่ โอเคค่ะ และถ้าคุณเองรู้สึกว่า Coach Mayté Coach Mayté หนูอยากใช้กฎแรงดึงดูดให้มัน work กับชีวิตจริงๆขึ้นมาสักที ฉันอยากได้จริงแล้วค่ะ Coach Mayté ฉันอยากได้สิ่งนี้ ฉันอยากใช้มันได้จริงๆสักที อ่า วันนี้โค้ชขอชวนทุกคนเข้าร่วมคอร์สพิเศษของโค้ชได้เลยนะคะ นั่นก็คือคอร์ส Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ ที่เป็นคอร์สภาษาไทยชื่อว่าปลุกพลังจิตวิญญาณ เปลี่ยนชีวิตสู่ความมหัศจรรย์ค่ะ โอเคนะคะ คอร์สนี้นะคะ เมเต้นะคะ ออกแบบมาเพื่อที่คนที่อยากจะปลดล็อกพลังด้านลบที่มันมาขัดขวางความสำเร็จของตัวคุณอยู่ค่ะ ใครที่อยากปลดล็อกพลังด้านลบที่มันมาขัดขวางความสำเร็จของคุณ เมเต้แนะนำเลยค่ะ Soul Awakening โปรแกรมอันนี้เลยนะคะ อ่า โปรแกรมนี้จะช่วยคุณนั้นเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง เพื่อคุณจะได้ดึงดูดสิ่งที่มันสอดคล้อง และคุณจะได้ใช้พลังงานเชิงจิตวิญญาณในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และก็เปลี่ยนแปลงธุรกิจของคุณได้เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้คุณจะได้เรียนรู้ Self Energy Alignment การปรับพลังงานด้าน จิตวิญญาณของคุณ และคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Quantum Manifestation หรือการ Manifest ด้วยพลังควอนตัมค่ะ และนอกจากนี้เมเต้ยังแถมเทคนิคในการ อัปเกรดจิตตัวเองขั้นสูงค่ะ อ่า เทคนิคการอัปเกรดจิตขั้นสูงและการจินตนาการเชิงพลังงานที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบรรจุอยู่ในโปรแกรมที่เรียกว่า Soul Awakening อันนี้นะคะ และเมเต้จะพาคุณเชื่อมต่อกับ Higher Self ด้วยการนั่งสมาธิ และนอกจากนี้เมเต้ยังให้วิธีการป้องกันพลังลบให้กับคุณอีกค่ะ เพื่อคุณจะได้ทำการป้องกันพลังลบไม่ให้มันเข้ามารบกวนสนามพลังงานของคุณนะคะอ่าและนอกจากนี้คุณยังได้เสียงสมาธิพิเศษที่เป็นคู่มือพลังงาน และการ support ด้วยชุมชนคนพลังบวกตลอดอีก ยี่สิบเอ็ด วันในคอร์สออนไลน์ที่เมเต้ได้จัดเตรียมไว้ให้กับคุณเรียบร้อยแล้ว และเมเต้มีเวิร์กช็อปให้คุณได้ทำเพื่อเป็นการบ้านแล้วกลับมาสำรวจตัวคุณเองอีก ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครนะคะที่สนใจและอยากเข้าร่วมโปรแกรมนี้เมเต้แนะนำเลยค่ะ วันนี้นะคะเมเต้ให้เลยราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สองหมื่น สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทสำหรับ สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ใครที่ทักเข้ามาแคปหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยค่ะ จากราคาปกติอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณไม่ต้องจ่ายค่ะ วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้น ทักได้เลยที่ ไลน์ แอด แอด Coach Mayté ที่เมเต้แปะเอาไว้ด้านบน ไลน์ แอด แอด Coach Mayté ที่เมเต้แปะเอาไว้ด้านบนตัวสีดำนั้นนะคะ คุณทักเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วรับราคาพิเศษนี้ไปได้เลย สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ และใครที่ทักเข้ามาเป็นคนที่ สิบเอ็ด เมเต้ขออนุญาตปรับราคาเป็นที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาททันทีค่ะ โอเคนะคะ ฉะนั้นเป็นกติกานะ และใครนะคะสนใจนะคะสามารถพิมพ์เข้าเข้ามาที่ ไลน์ แอด ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เมเต้นะคะ อยากที่จะปิดไลฟ์วันนี้ด้วยคำถามนี้ค่ะ โอเคนะคะ ตั้งใจฟังกันนะคะ คุณอยากให้จักรวาลมาหาคุณ หรือคุณยังจะวิ่งไล่ตามหาจักรวาลอยู่ต่อไปคะ คุณอยากจะให้จักรวาลมาหาคุณ หรือคุณยังอยากจะวิ่งไล่ตามเหมือนเดิมอีกต่อไป ใครอยากจะวิ่งไล่ล่าตามเหมือนอีกเดิมอีกต่อไป เมเต้ก็เคารพการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากที่จะให้จักรวาลมาหาคุณ ให้พิมพ์คำตอบของคุณมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าให้จักรวาลมาหา พิมพ์ประโยคนี้เข้ามาได้เลยนะคะว่าให้จักรวาลมาหาค่ะ โอเคค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะสามารถปรับพลังงานของคุณ แล้วก็กลับมาเปิดใจรับปาฏิหาริย์สักทีนะคะ เพราะสิ่งนี้นั้นเขารอคุณอยู่นะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดจนจบไลฟ์วันนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อๆไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอเพจ Coach Mayté อย่าลืมกดติดตามเพจ Coach Mayté เอาไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่เมเต้จูนมาจากจักรวาลแล้วตกผลึกกับการที่ใช้ชีวิตกับตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูด แล้วมีสิ่งใดที่เมเต้อยากจะมาเปิดเผยและแบ่งปันให้กับคุณอีก อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้และกดติดตามเพจเอาไว้นะคะ เพื่อรับวิชาของคุณไป เมเต้ขอไปเป็นท่อพระพรนำส่งปัญญาแห่งการตื่นรู้นี้ให้กับทุกๆท่านด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ Coach Mayté ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ รักนะคะ จุ๊บๆ